ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแฮ็กบ่าวดอยครับผม วันนี้พามาชม รถไถสวยๆครับ อุปกรณ์การเกษตรครับใครยังไม่มีใช้นี่มาดูได้ครับ ร้านพี่สุภาครับ สวยๆครับมีราคาทุกคันครับดูครับ มืดหน่อยครับ โอ้สวยมากครับเดี๋ยวรีวิวคันนี้ก่อนครับ100แรงครับ RT ครับเขตอุ้มผางนี่ส่งฟรีนะครับ หัวหาง นี่ราคาครับ 60,000 ครับ ถือว่าใหม่อยู่นะครับ ยางใหม่ๆอุปกรณ์นี่น่าจะครบนะครับนี่ มีล้อเหล็ก มีผานไถครับ โครงนี่โครงสยามครับคูโบต้าครับ ดูไปกี่เกียร์ครับ3เกียร์ครับ4รวมเกียร์ถอยครับสวยๆครับ ดูทรงครับ จะลงไร่ลงสวนแล้วใครยังไม่มีนี่ มาดูได้ครับหรือติดต่อตามเบอร์โทรแล้วครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรให้ครับ มีเพลาสาลี่นะครับนี่ประมาณนี้ครับ ติดต่อสอบถามเจ๊ได้เลยครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรให้เนาะ เจ๊สุภาครับบ้านแม่จันครับ เขตอุ้มผางนี่ส่งฟรีนะครับเนี่ย ที่เขาเจ๊เขาบอกครับประมาณนี้ครับ คันแรกครับ 60,000นะครับนี่ สวยๆครับ หัวพร้อมโครงครับ RT 100ครับ รถพร้อมใช้ครับโครงสยามครับ สวยแจ่มๆครับ ผมว่าตัวนี้กำลังพอดีครับลงนาครับ ไม่หนักมากเนาะ ไถไล่นิดๆหน่อยๆครับ ลงนาครับของตัวเองเนี่ยโอ้โหเหมาะเลยครับ สวยอยู่ครับ ยางนี่น่าจะยางใหม่ครับ ไอ ยางสาลี่นี่มีนะครับเนี่ยมีขายด้วยครับ 6.0 ขอบ 14 ครับ ติดต่อร้าน เจ๊ได้เลยครับเดี๋ยวมีมอไซค์เดี๋ยวแถมๆไปครับ ดูครับ คันแรกผ่านไปครับ4เกียร์ครับ บริการขายหน้าร้านครับบ้านแม่จันครับ อุ้มผางส่ง มีบริการส่งครับ แต่คุยโทรกับเจ๊ได้ครับว่ามีค่าส่งหรือค่าอะไรไหมครับ คันที่2ครับไปครับดูทรงสวยๆครับ นี่คันที่2ครับดูทรงครับ อันนี้ก็4เกียร์ถอยเหมือนกันครับ โครงอะไรเนี่ย โอ้โครงสยามครับสยามคูโบต้าครับ ยางเหมือนกันครับเพลาต่อครับกว้างๆครับ ลากบนเขาบนดอยนี่ไม่ต้องกลัวล้มครับ กว้างๆแบบนี้ใช้ได้ครับ ดูครับ สยามคูโบต้าครับ NC 131ครับ คันนี้เป็น ET นะครับ จะเป็นเครื่องตัวเก่าหน่อยครับ นี่น่าจะประมาณ น่าจะ90หรืออะไรครับ ไม่เห็นสีครับ 90 หรือ100ครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้55,000นะครับเนี่ย ตัวนี้60,000ครับ ตัวนี้55,000แต่จะเป็นเครื่องตัวเก่าหน่อยครับ เครื่อง ET ครับ แต่เครื่องใหญ่มากเลยครับ น่าจะ100เลยครับไม่100ก็90แล้วครับ ประมาณนี้ครับ โครงสวยๆครับ ดูครับโครงนี้ไม่มีผุนะครับ สวยเจ็บๆครับ ออกไปนี้พร้อมใช้ครับ ลงไร่ลงสวนครับ ลงนาครับ ใครหารถ ไถเดินตามใช้อยู่คูโบต้านี่ มัน มาดูมาจับมาจองได้ครับ ดูครับมาตำได้ครับ ดูครับ โอ้โหสวยๆครับ มัดใหม่ๆครับ เช็คให้หมดแล้วครับ ครับ คันที่2ผ่านไปครับ ET ครับ 55,000ครับ คันที่3ครับ อันนี้45,000ครับ ราคาน่ารักน่ารักครับ อันนั้น RT ครับ โครงนี่ อันนี้โครงตาช้างครับ อันนี้โครงสวยนะครับเนี่ย สวยอยู่ครับโครงครับ โอ้คันนี้ราคาพอฟังครับ 45,000ครับ โอ้ลวง ปลายลวงครับ 45,000ครับ ตัวนี้ครับ ไฟพร้อมครับ เดี๋ยวผมดูแรงก่อนกี่แรงครับ ตัวนี้น่าใช้มากเลยครับ โอ้90ครับ พอดีเลยครับ ตัวนี้ครับ ใครหาใช้อยู่ครับ 90นี่พอดีครับ ลงนาลงไร่ครับ ราคา 45,000นะครับ เนี่ย โทรมาถามเจ๊ได้เลยครับ เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรครับโครงตาช้างครับ แต่ยางจะด้อยอยู่นะครับ เราก็ต้องลองคุยดูนะ เผื่อได้ยางใหม่ครับ แต่ราคานี่พอฟังนะครับ ผมว่ายางก็มีครับนี่ ไอ้ล้อมลวดหนามก็มีนะครับ480ครับนะฮะ ขายครบหมดนะครับ ดูครับ คันนี้สวยครับ ผมชอบเลยครับ โครงอะไร ตาเกษตรยนต์ครับ ตาช้างครับ กี่เกียร์นะครับ น่าจะ4เกียร์ถอยมันเหมือนกันละมั้งครับ นี่ แต่คันนี้น่าขับครับ ดูครับ เข้าท่าคันนี้ครับ ส่งได้ครับ มีตังค์นี่ จัดแน่นอนผมอะชอบครับ รถไถครับ 45,000ครับคันนี้ครับ 45,000ครับคันนี้ครับ ราคาพอฟังครับ สวยๆครับ ดูครับ ประมาณนี้นะครับ3คันครับจะพาไปดูมอไซค์ครับมอไซค์เยอะครับใครสนใจก็โทรมาถามเจ๊ได้ครับ โอ้มีราคาทุกคันครับเดี๋ยวรีวิวมอไซค์ด้วยดีกว่า นี่เวฟครับ 15,500ครับ เวฟ100ครับ ทรงประมาณนี้ครับแถมแถมแถมครับรีวิวรถไถแถมมอไซค์ด้วยครับโอ้เยอะครับมาเรียกก็ได้ครับ1 2 3 4 5 6อันนั้นรถใหม่ครับรถเก่า24โอ้มีวิบากด้วยครับ ดูครับดูครับ วิบากวิบากครับ นี่ราคาเดียวกันนะครับ2คันนี้เวฟครับ 15,500ครับ 32,000ครับตัวนี้ครับ แจ๋วๆแล้วครับ โอ้โห ยอดครับ โอ้อยากได้สักคันนะครับผม ชอบครับวิบากนี้ 32,000ครับ มีวาสนาบ้านอครับสวยครับ แจ๋วมากเลยครับ คันละ32,000ผ่อนดาวคุยกับเจ๊ได้ครับ อันนี้ Honda อะไรครับ Honda เลด โอ้อันนี้เครื่อง Honda ครับ อันนี้ใช่ไหมครับ อย่างเท่เลยครับ อันนี้คาวาครับ แต่งมาแล้วครับโอ้คันนี้เท่ครับ เดี๋ยวลองนั่งดูกันครับ ได้ครับได้ เจ๋วเลยครับ โอ้โหน่าขับดีครับ มีตังค์มาซื้อคันครับ32,000ครับ ประมาณนี้ครับ เวฟ2ครับ วิบาก2ครับ แล้วก็มีเวฟตัวใหม่ครับ32,000ครับอยู่ที่บ้านแม่จันนะครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรให้ ตรงนั้นไม่ต้องรีวิวครับเพราะว่ารถใหม่ครับ1 2 3 4รถใหม่ครับ สวยอยู่แล้วครับประมาณนี้ครับ อุปกรณ์เยอะครับโอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้แหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งครับสำหรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ